Run away, run away, run away. Don't run away, run away. Up on the mountain, see down below. It's easy to lose yourself, I know. Can't hear what you're
อ่ะสวัสดีครับวันนี้ poothewall วอลวอลจะลวกเลยนะครับก็มานี่ ดอง เหล้าบ๊วยนะครับพอดีเพิ่งได้มานะครับ ก็โหสู้หมดแล้วอะนะครับก็ไม่พูดเรื่องเพลงนะครับก็จัดเลยดีกว่านะครับก็คือ ใช้น้ำตาลกรวดนะครับนะครับอันนี้ก็คือบ๊วยผมเนี่ย สองกิโลนะครับน้ำตาลผมก็มีสองกิโลนะครับผมก็ใช้เหล้าบางคนก็ใช้เหล้าเหยี่ยวแดงนะครับผมก็ลองเปลี่ยนเป็นตะวันแดงแล้วกันนะครับก็หมดเลยนะครับ นี้ล้างเลยเรียบร้อยหมดแล้วนะก็อันนี้มาใส่ก่อน วางไปเรื่อยอันนี้หนึ่งโลนะครับอย่างละโลนะครับ ไม่รู้พอเปล่านะเรานะครับก็นะครับผมผมผมสูตรผมเองนะก็หนึ่งต่อหนึ่งหมดเลยทุกอย่างนะครับบ๊วยหนึ่งน้ำตาลหนึ่งนะครับเหล้าหนึ่งประมาณนี้นะครับ อ่ะเราจะใส่เพิ่มนะพอดีชอบชอบเหล้า <laughs> นะครับก็เรียงเป็นชั้นๆประมาณนี้นะครับ ไม่น่าพอว่าดูแล้วดูทรงแล้วเนี่ย นะครับแล้วก็ฉีกน้ำตาลอันนี้น้ำตาลนี่ซื้อมานานแล้วนะเนี่ย น้ำตาลกรวดนะครับอาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับบิ๊กซีโลตัสมีหมดนะครับ โห แล้วน้ำตาลน้ำตาลไก่โคตรคม อืม โห กรวดไปเลยล่ะ โอ้ โอ้ อันเนี้ยอันนี้ยี่ห้อข้าวทองนะครับกรวดจะใหญ่มาก นี่กรวดเบลเลอร์เลย ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่ชอบอย่างเงี้ยไม่ชอบ เอาละผสมหลายยี่ห้อเหลือเกิน ก็คืออันนี้เนี่ยมันคือรับประทานไวสุดก็คือหกเดือนนะครับก็ให้มันดีๆเลยหนึ่งปีครับนับจากวันผลิตนะครับประมาณนี้นะ แหมเล่นมุกด้วยกู วันผลิตนะครับ วันนี้ก็ผลิตวันที่นะครับยี่สิบสองนะครับยี่สิบสอง เดือนสี่นะครับ เมษายนนะครับปีพุทธศักราชอะไรวะหกสิบ จำได้เลย นะโอเคเลย อ่าน้ำตาลนี้จะเป็นของ ข้าวทองนะครับอ่ะเราก็ใส่บ๊วยไปเพิ่ม สลับกันประมาณนี้ โอ้เละหมดแล้วมั้ง ผมก็ไม่รู้ก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกนะประมาณนี้แหละก็ไปดูของเขามาก็เอามาคิดสูตรเองก็นี่แหละประมาณนี้แหละแต่บ๊วยอ่ะโอ้โหซื้อมาลูกเล็กมากเลย ก็คือ บ๊วยนะครับมันจะออกอยู่หน้านี้แหละมีนาเมษาเนี่ยสองสองหน้านี้แหละครับ หน้าหนึ่งไม่ออกอ่ะไม่รู้เป็นเพราะอะไร ชั้นละครึ่งโลเลยแล้วกันนะ ประมาณนี้อ่ะ อันนี้มาดูยี่ห้ออ่ะไล่ไล่ทิปไล่ทิปมันจะเป็นขวดเล็กนะไล่ทิปอ่ะ ไล่ทิปมีที่ฉีกให้ด้วยอ่ะดีหน่อย นี่จะไปกดน้อยเออมันต้องกดแบบนี้นี่นี่นี่กดแบบนี้ นะครับ อืมได้โหลเดียวอยู่มั้ย เดี๋ยวเอาแค่โลเดียว อืม พอยังไง เหลืออีกหน่อย เอาไงดีอะ เอาเราเทเลยไปเลย อืมอืม ข้าวหอมนะ โอ้เนี่ย สุราจะไม่พอดิ ตังค์ก็ไม่ค่อยจะมี อันนี้ปริมาตรปริมาตร หกร้อยก็ อุ้ยไม่พอเนี่ยเราต้องซื้อไปขวดแล้วเนี่ย มันแค่ หกร้อย หกร้อยหกร้อยเองอะไม่ถึงลิตรอะ อืมได้เนี่ย อือหือ ขนลุกอะ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เก็บไว้หนึ่งปีนะครับ ก็เขียนไว้เลยวันนี้วันที่ไหน หกสี่นะวันนี้วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ทับเดือนอะไรวะเดือนศูนย์สี่ ปี หกสี่นะครับ ก็ดองไว้หนึ่งปีเดี๋ยวผมจะไปซื้อเหล้ามาเพิ่มนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ติดตาม ดูอีกปีหน้าแล้วกันเดี๋ยวผมมารีวิวดูว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ประมาณนี้นะครับอุปกรณ์เดี๋ยวผมอ่าของที่ใช้อะไรอะสัดส่วนยังไงเดี๋ยวผมจะเอาของผมเองนะของ The Wall เลยแล้วก็ประมาณนี้แล้วก็จะเอามาบอกว่าจะเขียนอยู่ใต้ล่างว่า สัดส่วนเท่าไหร่เท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตาม poothewall ด้วยแล้วกันนะครับโอ้มีของรีวิวเยอะนะครับก็ นี่ power box ของ เค ทู ยังไม่ได้รีวิวเลย ตอนนี้กำลังลองใช้อยู่ว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับ ตอนนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ ดีหรือไม่ดีนะครับ แต่ไม่ work เพราะเขาไม่ได้ใส่อุปกรณ์ตัวช่วยอีกตัวนึงมานะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ฝาก poothewall ด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย